มีเบิร์ดทุกแบบทุกอย่างนะครับปอกหมอนปากปูที่นอนจากเมืองกาฬสินธุ์นะครับเอามาเปิดจำหน่ายขายหอดบ้านเขาแล้วนะครับมือ ครับช่วงนี้เป็นช่วงของแสดงชมมาละน้อยนะครับอัลบั้มชุดเก่าๆนะครับเดี๋ยวนำมาเปิด
ใครทำอะไรจ๊ะ
นี่เป็นหินนะครับ
ฟังกันช่วงนี้
ใครถามหาเมื่อวาน
หินลักไม่ใช่ละ
จะตั้งอะไรยังกันเข้ามานะครับเด้อต่างเกียรต่างสายยังเข้ามา
ฮะ เมื่อวานใครถามหา
ช่วงนี้เริ่มเปิดขายแล้วนะครับ
เอ้า ช่วงนี้ทำไมหายไปไหนไม่เห็นเลย
นะครับ
ก็
จากไอ้หนุ่มเมืองกาฬสินธุ์นะครับขาย
ขายอยู่ทางบ้าน
อ๋อ
ปลอกหมอนผ้าปูที่นอนนะครับเข้ามาเบิ่งเอา
เมื่อวันที่ห้าก็ขายอยู่สีสีสงคราม
มีไหมนะครับ
ขายดีปะ
เป็นเนื้อเป็นตัว
วานนี้ก็ขายอยู่ธาตุพนม
พี่น้องที่ เบิ่ง
วันนี้ก็วิ่งขึ้นมานี่
เอานะครับเรื่องจาก
พรุ่งนี้ก็เข้าตา
อืม
หน่วยบริการ
จองไว้แล้วที่ว่างเลยด้วย
เออ รถหล่อนะครับเพื่อน
เดี๋ยวจะเป็น
ได้
ดูด้วย
ใจเรียน
โอเคนะ
เออ
เออ
มานอนนี่ปะ
เอามาเบิ่งเอาร้านนี้ที่เป็น
นะ
คืนนี้นอนไหนคืนนี้
มาตรฐาน
ก็ไปนอนสีกา
โอ้ก็พรุ่งนี้ก็หาที่ง่ายหาให้ผมด้วย
ร้าน นะครับ
เออ
ที่สไตล์บาง
<laughs>
อย่าลืมอย่าลืมจ้องไว้ได้ที่ซ้ำเลยนะ
บรรยายบ่เบิดเว้าบ่เบิดนะครับของมาหอดกันได้ก็สอบถามพนักงานคนขายมาเบิ่งนะครับเด้ออันใดจอบบ่พอหาบ่เห็นจังไดเว้าบ่เบิดก็สอบถามกันเบิ่งนะครับหน่วยบริการเขาเป็นอย่างดีกับพี่น้องบ้านเฮาทุกผู้ทุกคนอยู่แล้ว
ดักแด้ห้าสิบบาทเลยค่ะ ดักแด้ห้าสิบบาทเลยนะคะ หอมแดงน้อยได้แม่นั่น
บางครั้งก็ใช้กันไม่ได้
ที่ชาร์จผมหาย มันเป็นนี่ตัวเสียบอะแดปเตอร์
ชาร์จไม่เข้า
ไอ้ก็เดาก็บอกสิ่งที่ เป็นไป ถึงสิหอบช้ำมาน้ำตาไหล ใกล้กัน
เอาเวลาเรือเขาออกแล้วลูกโลหนึ่ง
ตามไป
ปวดหลังมากๆปวดขามากๆมันคอชาถ้า
ท่านอยากจะมองหายาฆ่าหนูสักอย่าง
ไอนะคะ
ที่ฆ่าหนูได้อย่าง
อายาโทตามไม่หายค่ะ มาที่หน่วยประชาสัมพันธ์ เรามีให้ท่านทากันฟรีๆบางคนนั่ง แต่ลุกไม่ไหว นั่งก็โอย ลุกก็โอย มือกำไม่เข้า เท้าเหยียดไม่ออก ปวดตามข้อ ปวดต้นคอ กำลังปวดอยู่ เชิญแวะมา
ขอให้พี่น้องทุกคนมีความสุขนะครับ
เรามีพนักงานคอยบริการทาให้ท่านฟรีๆเลยนะคะ
เราจะกั้นถ่ายสด
เวลาทานน้ำมัน
ไลฟ์สดที่นี้นะ
มันจะรู้สึกร้อนๆ
ขอบคุณครับ
ส่วนผสมของ น้ำมันกระเทียม น้ำมันกระเทียมมีส่วนจะไปขยายเส้นคลายกล้ามเนื้อทำให้เลือด